วันนี้โบจะพาทุกคนมาดูความแตกต่างของเครื่องสังใบอ้อยระหว่างรุ่น c c s และรุ่น c 4พัดว่าแล้วก็ไปดูกันเลยมากันที่รุ่นแรกนะคะรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น c c s นะคะรุ่นนี้นะคะจะมีสี่ลูกสางนะคะโครงสร้างนะคะเป็นโครงสร้างเล็กน้ําหนักเบานะคะตัวนี้นะคะเหมาะกับรถแท็กเตอร์ขนาด21แรงถึง30แรงม้าค่ะในส่วนลูกสางนะคะทั้ง4ลูกความยาวเท่ากันเลยนะคะ,ะในส่วน c 4พัดนะคะตัวนี้นะคะโครงสร้างของเขานะคะจะโครงสร้างใหญ่นะคะจะมี4ี่ลูกสางเหมือนกัน,นะค่ะแต่ ยาวกว่าลูกบนนะคะทีนี้ลูกสางข้างล่างยาวเส้นเอ็นเพิ่มขึ้นนะคะทําให้สางโคนอ้อยได้สะอาดยิ่งขึ้นไปอีกค่ะในส่วนด้านบนนะคะยังสามารถต่อหัวลูกที่ห้าได้อีกนะคะเพราะว่าโครงสร้างของเขานะคะแข็งแรงสามารถรับน้ําหนักได้ดีกว่ารุ่น C4S นะคะทําให้สามารถต่อหัวได้ค่ะส่วนภายในนะคะระบบห้องเกียร์นะคะของเครื่องสางทั้งสองรุ่นนี้นะคะเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะห้องเกียร์นะคะม,มีเพาปั่นตีขึ้นตีลงเหมือนกันเลยค่ะ รุ่น c c s นะคะราคาเพียงแค่38,000บาทค่ะ C4 พัดนะคะ4 9่0 0บาทเท่านั้นค่ะถ้าหาท่านใดสนใจนะคะสามารถเข้ามาน้องโบได้ที่บริษัทชาแ์พกเตอร์สุพรรณบุรีหรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่098 825 0045ได้เลยนะคะ